ดีครับ
ครับ
วันนี้จะมาทายคำที่ขึ้นต้นด้วยกะ
วันนี้จะมาทายคำที่ ต้น
ครับ
ครับ
เอามีกะอะไรบ้าง
กระเทียม
กระเทียมไม่มีครับ ไปต่อแถวครับ
กระสา
กระสาไม่มีครับ
อะไรกระสา
ดิน
กระบือ
กระบือไม่มีครับ ไปต่อแถว
กระหล่ำ
กระหลำไม่มีครับ
โอ๊ย
อ้าวกะอะไรซีน
กระสือ
กระสือไม่มีครับ
ปั๊บเอง
เอาอะไร
ไว้เองอ่ะ
กะอะไรดิน
เร็วรีบตอบ
เอาเดี๋ยวใบให้ เดี๋ยวใบให้ กะที่เอาไว้
อ๋อ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกะอะไร
เลยเลยตอบเลย
ตอบมา หนึ่ง
สอง
สอง
กะหล่ำกะเพรา
สาม ไม่มีครับ ไปต่อแถว กะเพราเอาไปหนึ่งบาทครับ
ว้ายไอ้ครับ ยังไม่ได้แอบดู ยังไม่ได้แอบดูเลย
กะอะไรอะซิน
ไอ้ใบ
กะอะไรที่เอาไว้ใส่แกง
กระเทียม
กระเทียมไม่มีครับ ไปอดินกะอะไร ที่เป็นน้ำขาวๆ
น้ำขาวๆเหรอ
ใส่
กะอะไร
เฮ้ย
หนึ่ง
สอง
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 สาม
สามน้ำอ้อยเหรอ
ไป ต่อแถว ปั๊บกะอะไร
กะอะไรที่มันเป็นสีขาวอ่ะ
อืม กะอะไร
กระโดดกระลำกระลำ
ไม่มีต่อแถว
กะกะลำอะไรวะ
กะทิ
กะทิเอาไปสองบาทครับ
กะทิ
ของรัฐ
อะไรวะ
อดินกะอะไรที่เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่ากะอะไรหนึ่ง
รู้แล้ว
เฮ้ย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 
กะอะไร
กะเพราเหรอ
กะเพราไม่มีครับ
กระเทย
กระเทยเอาไปสิบบาทครับ ซีน
ครับ
กะอะไร
ไป
กะอะไรที่อยู่ในมะพร้าว
รู้แล้ว
หนึ่ง สอง
กะลำ
ไม่มีไปต่อแถวครับอดินกะอะไรที่อยู่ในมะพร้าว
อะไร เฮ้ย
กะลาเอาไปห้าบาทครับ
กระโดด เฮ้ย อะไรวะ
เอาเหลือยี่สิบบาทสองแบงค์นะครับ
เอาพ่อเอาพ่อ
เอา กะอะไรที่เป็นปลาเขาเรียกว่ากะอะไรปลากะอะไร
กะ
หนึ่ง
กระทง
สอง
กระทง
ไม่มีครับ
ปลากระป๋อง
เกือบถูกครับไม่ถูกครับดิ้นปลาอะไรที่อยู่ใน ที่ทำกับข้าวแกง
เก่งเลย
ปลาอะไรแกงปลาปลาอะไรไม่มี
ปลาคอ ปลานิลหรือเปล่า
ต่อแถว ปั๊บปลาอะไร
อะไร อะไร
เราแกงปลาอะไร กะอะไร แกงปลากะ
กะลิ
ไม่มี <laughs> ต่อแถวอาซินเราแกงปลาอะไรแกงปลากะ
เฮ้ยอย่าไม่ไม่
แกงปลาอะไร
กระสา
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 <laughs> ดินแกงปลาอะไร
กระแดง เฮ้ย
แกงปลาอะไร
อย่า
แกงปลากะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไปเลยไป
อาบอ
หนึ่ง
เลย
ไปเลย
สองสามต่อแถว
กระป๋อง
ไม่มีครับ ปลาอะไรซีน แกงปลากะ
เฮ้ย
ไปดูปากแกงปลากะ
ฮ่า
กระป๋อง
ไม่ถูกครับไป อดิน
เฮ้ยตั้ง
แกงปลาอะไร แกงปลากะ
ที่เหรอ
<laughs>
กะ
แกงปลาอะไร
กะ กะ
แกงปลากะ
คุณ
<laughs> เกือบถูกครับไปอาซิน แกงอะไร แกงปลากะ พอพานพอพานเอาใบให้แล้วแกง
กระพุ้ง
ฮะ อะไรแกงปลากะอะไรพอพา
กระพุ้ง
กระพุนไม่ถูกครับอดิน แกงปลากะอะไรพอพานพอพาน แกงปลากะ แกงปลาอะไร
อ๋อรู้แล้ว
ไปนึ่งเหรอ
ไม่ถูกครับไป
แกงปลาปะ
กะ
ดุกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่โต
บูบูบู
แกงปลากะอะไรพอพานพอพานปลาอะไร
บูเบบูป้า
อะไร
ตอบเลยตอบเลยปลา ปลา ปลาสมา
หืม
ปลาอ๋อ
ไปดิน แกงปลาอะไรแล้วแบงค์ยี่สิบเหลือทั้งสองแบงค์ แกงปลากะ
กระทง
เฮ้ยเกือบถูกเกือบถูกเกือบถูกพอพานพอพาน แกงอะไร
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
พงกระพง
<laughs> จะไปยี่สิบบาท
กระพงกระทงไง
เอาไปเลย กระพงนะ
ไม่อย่าพูดดังไง
ก็อาทิตย์ตอบให้เลย
เอาเหลือคำสุดท้ายยี่สิบบาทนะครับ อะไรอะไรกะอะไรกะอะไรแบบเนี้ย กะอะไรกะอะไร
เออรู้แล้ว
กระพริบ
เฮ้ย
กระพริบตา
กระพริบตาเอาไปยี่สิบบาทครับ
เย้ อยากได้ยี่สิบบาท
อันนี้เลย
ขอบคุณครับ
เย้
อันนี้
ได้แบงค์ยี่สิบแล้ว
ให้คนละ